ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรได้อยู่ในจุดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นมหาอุดเรียกได้ว่าจุดพลังงานชีวิตของคุณขับเคลื่อนได้อย่างดีเลยทีเดียวจะมีรูปแบบของการที่คุณมีไฟในการอยากจะสร้างสรรค์ความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นอริมันก็เลยทำให้คุณเองอาจจะต้องพบเจอเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ทำให้คุณเองต้องฝ่าฟันต่อสู้ดิ้นรนสักหน่อยเรียกได้ว่ามันจะเป็นลักษณะของการแข่งขันการต่อสู้หรือการช่วงชิงที่เกิดขึ้นเลยทีเดียวมันก็จะทำให้คุณเองนะครับมักจะไม่ค่อยมีความราบรื่นกับการดำเนินชีวิตมากนักแต่เนื่องจากดาวประจำตัวที่แข็งแรงเป็นมหาอุดตรงนี้มันอย่างน้อยๆมันก็จะเป็นจุดการการันตีได้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรคเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นปัญหาสุดท้ายคุณก็แก้ไขได้และก็ผ่านมันไปได้หมดเลยทีเดียวครับเพราะดาวประจำตัวอยู่ในจุดที่แข็งแรงมากนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับถือว่าจุดในเรื่องราวของการงานอยู่ในจุดที่คุณอาจจะต้องดูการต่อสู้ฝ่าฟันมีลักษณะของการแข่งขันที่เยอะเลยทีเดียวเหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าเพราะดาวประจำตัวโคจรอยู่ในอริแต่เหตุการณ์ต่างๆที่จะเป็นลักษณะของอุปสรรคภาระปัญหาการต่อสู้หรือการแข่งขันคุณจะสามารถเอาชนะไปได้และก็ผ่านมันไปได้นั่นเองโดยเฉพาะจุดจังหวะที่เรียกว่านะครับอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาสู่ในเรือนราศีกุมเรียกได้ว่าจุดของการเริ่มต้นสิ่งต่างๆก็จะเริ่มปรากฏขึ้นในความสำเร็จและก็ดาวพุธเองในวันที่ 5 ก็จะโคจรเข้ามาสู่ราศีกุมเช่นเดียวกันสุภปุตตะเหตุการณ์ต่างๆนะครับในการเริ่มต้นต่างๆมันจะทำให้คุณมีโอกาสในการที่จะริเริ่มสร้างสรรค์จะมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเกี่ยวกับธุรกิจหรือเป้าหมายอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆในการขับเคลื่อนธุรกิจของคุณหรือการงานที่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จให้เติบโตขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือใครคาดหวังการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ใครคาดหวังโอกาสความสำเร็จในการที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในจุดใหม่ๆแล้วก็คุณก็จะมีโอกาสได้รับในจุดตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่าทั้งดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพุธต่างรวมลุมกันอยู่ในภพเรือนของปุตตะเรือนแห่งการเริ่มต้นนั่นเองฉะนั้นใครคาดหวังสิ่งใหม่ใครคาดหวังการเริ่มต้นจะอยู่ในจุดที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวที่จะสรรสร้างให้คุณประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ถึงแม้เหมือนที่บอกแล้วครับอาจจะเจอกับปัญหาการแข่งขันที่สูงแต่ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันประเภทไหนที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณคุณก็แก้ไขได้แล้วก็ผ่านมันไปได้แล้วก็เอาชนะทุกการแข่งขันไปได้หมดเช่นเดียวกันนั่นเองมันก็เลยเป็นจุดที่เรียกว่าอย่างน้อยๆนะครับงานอาจจะดูเหนื่อยดูยากดูการต่อสู้ฝ่าฟันอาจจะยากหน่อยนะครับแต่ทุกอย่างนะครับคุณก็จะสามารถที่จะคลี่คลายไปได้จากการที่ตัวของคุณเองแข็งแรงมากจากการที่มีโอกาสที่ดีๆจากดาวพุธดาวพฤหัสนะครับมันก็จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจของคุณให้ฝ่าฟันไปจนได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีตุลคือดาวอังคารนั่นเองครับการที่ดาวอังคารของคุณโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของมิถุนเรียกว่าอยู่ในภพสุภะเท่ากับว่าการเงินของคุณมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ดีมีเรื่องราวของการที่ได้โชคได้ลาภที่ดีเพราะเนื่องจากว่านะครับไม่เพียงแต่ดาวการเงินอยู่ในภพของสุภะเท่านั้นคือภพเรือนของความสำเร็จเติบโตนะครับแต่ก็ยังมีดาวลาภะคือดาวพระอาทิตย์ยังโคจรอยู่ในปุตตะอีกด้วยลาภะคือความช่วยเหลือการโชคลาภโชคดีอยู่ในปุตตะความเสี่ยงการเสี่ยงนะครับโชคต่างๆเรียกได้ว่าจะมีโอกาสที่ดีให้แก่ชาวราศีกุมในโชคของการเสี่ยงในโชคของหวยก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับอิทธิพลของดาวพุธเองสุภะก็อยู่ในปุตตะด้วยเท่ากับว่าโชคจากการเสี่ยงหรือใครคาดหวังนะครับในเรื่องราวของการขอความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินขอการหยิบยืมเงินคุณก็จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นเลยทีเดียวเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้เรื่องการเงินของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่โดดเด่นกันเลยทีเดียวการเงินมีโอกาสได้เงินจากรายได้แบบฟลุกๆเข้ามาหรือนะครับมีโอกาสที่ได้เงินจากช่องทางใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือใครคาดหวังเงินที่รอคอยอยู่โอกาสในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีตุลจะเป็นดาวอังคารซึ่งถือว่าดาวอังคารนั้นจะมาจาก2ภพเรือนด้วยกันคือเรื่องเงินและก็รวมถึงปัตตนิคือเรื่องของความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่ดาวความรักของคุณอยู่ในภพสุภะเท่ากับว่านะครับในเรื่องราวของคู่ชีวิตของคุณหรือคู่รักของคุณนั้นจะมีโอกาสที่คุณจะเห็นความสำเร็จจากเขาได้อยู่เช่นเดียวกันช่วงเวลานี้นะครับถึงแม้ว่าดาวอังคารของคุณจะอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีนะเพราะอยู่ในเกณฑ์ที่พักองศาอยู่ก็จริงแต่นะครับอย่างน้อยๆเขาก็อยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างภพสุภะอยู่การที่เขาอยู่ในภพสุภะตรงนี้มันก็จะเป็นจุดที่จะสื่อว่าคู่ครองของคุณหรือคู่รักของคุณนั้นมีโอกาสที่เขาเองจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาได้จนคุณได้อานิสงส์ที่ดีๆเกิดขึ้นจากคู่รักของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นนะครับคุณก็จะมีเกณฑ์การที่เรียกว่าจะถูกยกระดับความสัมพันธ์ที่บวกขึ้นดีขึ้นเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวเช่นเดียวกันและยิ่งถ้าเกิดใครโสดอยู่นะครับถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีเลยทีเดียวเพราะถือว่าทุกๆการเริ่มต้นดีอยู่เสมอเหมือนที่บอกไปแล้วครับดาวอาทิตย์เองมาจากลาภะลาภะอยู่ในภพเรือนปุตตะภพเรือนแห่งการเริ่มต้นเท่ากับว่าคุณจะมีโชคเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับคู่รักใหม่การสละโสดช่วงเวลานี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันมันเลยสื่อว่านะครับไม่ว่าจะเป็นความรักของคนโสดหรือความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้ของชาวราศีตุลถือว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ลงตัวดูดีกันเลยทีเดียวแล้วครับที่ชาวราศีตุลเองจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นการงานของคุณนะครับถึงแม้จะมีอุปสรรคภาระปัญหาต่างๆที่ติดขัดมีการแข่งขันสูงมีการแข่งขันเยอะแต่คุณก็เอาอยู่หมดแล้วครับอาจจะทุกอย่างของคุณนั้นไม่ง่ายนะครับทุกอย่างมันก็อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบก็จริงมันอาจจะมีเรื่องเหนื่อยเรื่องยากให้รู้สึกว่าต้องแข่งขันก็จริงแต่สุดท้ายทุกๆการแข่งขันทุกๆการต่อสู้มันก็สามารถเอาชนะเกิดขึ้นได้นั่นเองจึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนของกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีตุลนะครับถือว่าดีกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินที่ถือถึงในเรื่องราวของโชคลาภด้วยไม่ว่าจะเป็นความรักที่คนรักมีโอกาสได้เจอกับคู่ที่ดีหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีโอกาสที่คู่รักของคุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนที่ดีของคุณเลยทีเดียวแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ